สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำเป็ดตุ๋นพะโล้เนื้อเปื่อยนุ่มหอมกลิ่นพะโล้สุดๆมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดแอดขอบอกเลยแซ่บหลายเด้อขั้นตอนแรกเรามาคั่วเครื่องเทศกันเลยครับแอดจะใช้เป็นอบเชยหกก้านพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะข่าหั่นแว่นห้าแว่นกระเทียมแกะเปลือกหนึ่งหัวโป๊ยกั๊กเจ็ดดอกรากผักชีสี่รากคั่วเครื่องเทศจนเหลืองและมีกลิ่นหอมเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาเคี่ยวน้ำตาลกันเลยครับแอดจะใช้เป็นน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บสี่ช้อนโต๊ะเคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บละลายและมีสีเหลืองเข้มเลยนะครับเมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้วพักน้ำตาลปี๊บทิ้งไว้เลยนะครับเรามาต้มน้ำตุ๋นกันต่อเลยครับแอดจะใช้เป็นน้ำเปล่าสี่ลิตรใส่เครื่องเทศที่เราคั่วจนหอมแล้วลงไปเลยครับเครื่องพะโล้หนึ่งร้อยกรัมน้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำสี่ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับเกลือป่นสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับเทน้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้ลงไปเลยครับคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆเคี่ยวน้ำตุ๋นทิ้งไว้จนเดือดกันเลยนะครับเมื่อน้ำตุ๋นเดือดและมีกลิ่นหอมได้ที่แล้วแอดจะใส่เป็นเป็ดหนึ่งตัวนะครับขนาด สองพันห้าร้อย กรัมกดเป็ดของเราให้จมน้ำเครื่องตุ๋นเลยนะครับเพื่อให้เป็ดของเราสุกอย่างทั่วถึงนะครับแอดจะตุ๋นเป็ดทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับหากเพื่อนๆชอบทานเนื้อเป็ดที่นุ่มและยุ่ยเพื่อนๆสามารถตุ๋นนานกว่านี้ก็ได้นะครับเมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเป็ดของแอนนะครับจะมีเนื้อนุ่มและยุ่ยได้ที่แล้วนะครับนำเป็ดของเราขึ้นพักไว้ให้คลายความร้อนเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มแซ่บๆกันต่อเลยครับใส่พริกและกระเทียมตำให้ละเอียดตามต้องการได้เลยนะครับแอนจะใช้เป็นน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำต้มสุกสามช้อนโต๊ะมะนาวหนึ่งลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเพิ่มเติมมะนาวได้เลยนะครับผงปรุงรสครึ่งช้อนชาน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเติมความหอมด้วยหอมผักชีซอยตามต้องการได้เลยนะครับเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มเป็ดตุ๋นพะโล้รสเด็ดของเราแซ่บหลายเด้อเรามาจัดใส่จานให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับราดด้วยน้ำตุ๋นรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยน่าทานมากๆเลยครับโรยหน้าเป็ดตุ๋นพะโล้ด้วยหอมผักชีซอยตามต้องการได้เลยนะครับทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆถึงใจกันเลยครับมามาหม่ำเป็ดตุ๋นพะโล้ของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำเป็ดกันครับ